โอ้โห สุดยอด คุยนะครับ
โอ้โห
โอ้ มายกมา สุดยอดครับ ต้มยำขาหมู ก็มันขาเดียวตัวนี้มันจะเป็นหนังติดเนื้อครับ โอ้ มาเทน้ำแล้ว โอ้โห
อุ้ย หก
ฮ้อนเนาะ
โอ้
ใส่บีบพูน ดอกเนี่ย
โอ้โห จัดเต็ม
ใส่หอมแดงพริกแห้งนำนี่ ของแซ่บเด้อ
อีกหนึ่งเมนู โอ้โห
ความลับ ได้แตก ของแซ่บครับเนี่ย ยาวเลย ต้มยำหนังหมู ใส่กับตำบักหุ่ง ขอใส่กับตำบักหุ่งก่อนเนี่ย คำแรกนี่
แก้ไข้
แก้ไข้ เสียงบ่มีแล้ว น้ำเลยครับ โอ้โห สุดยอด โคตรเข้ากันเลย หนังหมูเนี่ย จะต้มแบบบ่เปื่อยปานใดเด้อ นึบๆ นะ คุยนะครับ
หนังหมูหนึบๆ คู่กับส้มตำเผ็ดๆ เนาะ โอ้
สุดยอด โคตรเข้ากันเลยเนี่ย นุ่มๆ นุ่มๆ เนี่ย
ไปเลือกมาที่แมคโครเนาะ เลือกทีละชิ้นที่เขาหั่นไว้แล้วอะ เนื้อติดหนังอะ
โอ้โห ป๊าด สุดยอด สุดยอดนี่เดียว ฮ้อนๆ ครับ แซ่บนัวครับพี่น้อง